กันใจลุงเขา
เรียบร้อยครับ
กันใจลุงเขา
กำลังแต่งผ้าเวรครับ
เฮ็ดตัวนั้นก่อน
แต่งผ้าเวร
เกี่ยวก่อนเฮ็ด
ทำบุญครับทำบุญ ทำพระเวทเรียบร้อยแล้วเนาะพระเวทให้อ้าวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สักกนิจาก่อนครับ สักกนิจา เตรียมเตรียมสักกนิจา อันนี้คือ ฮัลโหล ตอนนี้กำลังใส่ซองครับ
เพิ่มเพิ่มค่ะเพิ่มเพิ่ม
โอ้เพิ่ม
ค่ะเพิ่มเพิ่มบุญค่ะ
เพิ่มบุญเพิ่มบุญ
อันนี้น้ำแข็งเดี๋ยวเอามาบ่
ยังเอามาเหรอ
อันนี้ผู้ใดเลยนี่
คนสวยค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้มันเพิ่นสิเอากระดูกขาดเพิ่นใส่ให้หนีแล้วสิเอา
ตัวนี้แซวนี่
จ้ะวันนี้ว่าจะได้โยกอยู่ค่ะก็สิเฮ็ดพิธีแล้วจึงโยกบ่คะหรือเอาเฮ็ดตอนนี้ก่อน เนาะ
โอเคมามา
มามามา
ถึงเพิ่นอยู่
รับกินด้วยเขา เดี๋ยวเรามาเซ็ตใจ
น้องนี่นาไปไหนกำลังเตรียมตัว
โมตา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสะโมสุโก
อ่าต่อไปกละครจะชีเราทุกหมดเอาไปมาเลย
ไปชอบบินดา
เอาเตรียม
ไปแชร์
เบือนอันลูกนะ อย่าลูกจานนี่อันลูกนะ อย่าลูกจานนี่เด้
มา
ญาติครับ
ไปเล่นมือกัน เจ้าเนี่ยจู
เอาด้วยกันก็ได้
เออ
นั่งลง
เออ
นั่ง
เพียแบบแกด
นั่นน่ะเนาะ
เอาออกอย่างนี้จะไม่เจ็บ เอาออก
พอได้ครับพอกดปั๊บ
กดแห้งๆจ้ะ
ครับผม
โอ้ยมันคนไม่เคย
นับแล้วครับแล้ว
ทุกคนหันหน้าไปหา
มาทำบุญสังฆทานให้คุณปู่คุณย่า ญาติญาติผู้ที่
ทำบุญสังฆทาน คุณแม่ชวีวันภูลายเรียบ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
มันเนียนคือเดี๋ยวเราหน้าปวด ไหลหอดคอ
อื
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา บอสเอาขันห้าไปถวายหลวงพ่อครับผม เริ่มแล้วครับ เชิญทางนี้ ครับขึ้นไปเลย ขันห้าก็มีขันห้าต่อสี่โมงครับ สาธุ โอเคเชิญที่เดิมนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เรียนท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น ศีลเป็นที่ตั้ง ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งพระธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์ดีแล้ว ย่อมเป็นเหตุให้เว้นจากความหลงผิด จิตใจร่าเริงแจ่มใส และเป็นธาตุ ย่ำลงมหาสมุทรคือพระนิพพาน ดังนั้นเอนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
ฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สี
สาธุ
เลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิภาหกดังต่อไปนี้คือให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละและปฏิภาณผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธตั้งใจถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต มะตะกะภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา
ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มะตะกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มะตะกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว มีร้อยตำรวจตรี สว่างภูรายเรียบ คุณแม่อัมพรภูรายเรียบ และญาติสนิทมิตรสหาย อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกุศลผลทาน ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในวันนี้ ด้วยเทอญ
สา
ธุ
อายกถวาย อามยก ไปเอาน้ำมาโปกวาง น้ำน้ำ น้ำไปน้ำไปปลูกปลูกปลูก
ถวายไปเรื่อยเลย
เอาถวายให้มา
เออ
จาตลังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุป ปะกปติอิสิตังปณิตัง ตุมหังคิปะเมวะสมิสาตุสเพ ปุเรนตุสังฆปาจันโท ปนาลโสยถามณิโช ติราโสยถา วิวา จันตุสา โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติ โก ภวะภิวาทนา เอสเนจัง จายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวะโต สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสังฆเรอปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิปุ อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปโมทาติสุนังคตังสุมังคลังสุปมาทังสุติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังธัมมจาริสุปตาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทาทินังปะทาทินานิกาตวานรพันต
สาธุ ครับ
ทาทิเน
เป็นการเทศพิธีทางนี้เนาะ หัวหน้า ตั้งแต่เลื่อนมาเป็นรองหัวหน้านี่ สามเดือนว่าท่านได้ เงินประจำตำแหน่งเลย
ฟัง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 ประกาศ คอยว่าไปอีดูดีกว่าแล้วมาผิด เอาอีดู
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
สวยจังเลย เห็นแต่คนเพิ่นหยุดปั๊บเลยดิ
ใครใครใครเดินตามหลัง เอ้า ตัวเล็กๆนี่ใครนอน ใครเดินตามหลังน่ะ
เดิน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 
โอ้ย ตายแล้วตายแล้วกลัว
มาค่ะมา
โอ้ยแน่นี่เป็นดาราบ่ได้ดึง
เออ ไปเดินไปค่ะ
แน่นี่มันสิเป็นดาราได้
ยิ้มหวานค่ะ
เอายิ้มหวานหน่อยเอาเอายิ้มหวานหน่อยโอ
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานยิกคิ้วยิกคิ้ว้
เอา
ยิกคิ้ว
ยี่คิ้วยี่คิ้วโอ้
ยักคิ้วเออ
โอเคโอเค
ไอ้เฮ็ดอันเฮ็ดดีไอ้เฮ็ดที่ได้หันแต่ว่าหันไห้
มามา ง่ายอยู่แต่พอได้ตื่นเบิด
นิมนต์ขน่อย
โอ้
นิมนต์ทำพิธีขน่อย
ตื่นเบิดเนี่ยแต่พอได้ หัวหน้านี่
สาวมูอยู่โฮมแล้วให้หมูเขาเวิร์ดก่อนที่สิย่างออกไปมันเดด
นี่นี่โฮมอยู่ปะ มามาเสื้อนเสื้อนหัวหน้า เป็นรองหัวหน้ามาสามเดือนยังไม่ทันได้บีเลี้ยงเงินเดือนเลย ไม่ได้เสีย
เดี๋ยวให้
อืมครับ อ้าว
เองใครเรา
แกเดินไปไหนเหรอแกเดินไปนั่ง
จุดแล้วบอกเลย
แล้วห่อน
ฉันนี่ไปก่อนหมู่หยุดบ่ได้
ก็จุดใครจุด
เรา
มีเรื่องไปก่อน
จุดใครจุดเรา
อืม อ่าจุดจุดใครจุดมันบ่ อืม เนี่ยเดี๋ยวคนสารวันบ่ไทย
ยิงถึงใจอ้วน
อ่า
เสียของใด
เดี๋ยวเดี๋ยวทาหันแบ่งค่าอยู่คือไหวไฟมันก่อน จังเก้า
ลืมไปบอกเบอร์ได้ให้ได้ได้โชคได้ลาภได้
เออเนาะ เอออย่าลืม
ให้ได้เงินได้ทองได้มาเฮ็ดบุญ
บอกภาษาเรานี่ที่ข่อยเว้าลาว
ถ้าอืมอันเพราะว่าพ่อ
อืม
ไอ้ทั้งพ่อทั้งแม่นั่นล่ะลูกพาลูกเต้าลูกหลานมาเฮ็ดบุญนี่ค่ะ
อืม อ่า
ขอโชคขอลาภได้จะได้ตัวอันใดก็ดีอันสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมู่นั่นล่ะลูก
แม่น
โอ้ยหัวนี่
มากอะ ให้ได้
หัวหน่อย
มีความสุขความเจริญมีไอ้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองต่อไปข้างหน้าตัวสิได้มาเฮ็ดบุญนำ
ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเงินทองก็ให้ได้
ทุกปีตัว
รวยสักพันท่านใดนี่ได้ยายเอ้ยตาเอ้ย
อืม ท่านใดเด้ อืม
รวยจนเงินเหลือเหลือใส่แล้วเนาะ
คือเงินเหลือใส่เหลือเก็บ
เหลือเก็บอืม
เหลือได้ซอยเหลือไอ้ผู้คนผู้อื่นต่อไปซอยบำรุงศาสนาพุทธบำรุง
มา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 
แต่แป๊ว
ศาสนาคริสต์สาธุสาธุสาธุ
เอาเฮ็ดให้เราแน่นั่น
สิว่างได้บาด
ไม่ติด
เอ็น
บ่บ่อยู่ปาก
ไฟมันบ่แห้งนะ
โอ้ยาลูก ยา
รับสู่รับลาเพื่อทุกคนเด้อ
สาธุ
ชีวิตที่ว่าที่ดีให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาอะไรที่ขาดอีหยังแบบวัดเปล่าที่ออกไปเด้ลูกเต่ามากขอดีมาขอโศกขอลาภพร้อมเด้เอาเงินเอาทองเอาเงิน มาใหม่มาใส่ให้ เฮอนาฮาฟสตาร์นี่ แล้วก็ให้ มามาอยู่น้ำกันล่ะเพิ่นอยากมาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เออเพิ่นอยากมาอยู่นี่ก็พ่ออืออยู่ของศิลาก็มาบอกมาเราน้ำแน่นี่ล่ะครับเดี๋ยวก่อนก็บอกเราเลยล่ะแต่บ่คักเอาเงินมาให้เพิ่น ก็เลยขอโศกขอลาภเด้อต่อไปให้ลูกเราที่ว่าพาเบิดทุกๆคนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาที่มา สุขภาพร่างกาย นั่นล่ะอันไหนก็ดีที่ไหนขาดขาอีหยังเรื่องขาดขาอีหยังก็ปัดเป่าออกไปเอาแต่เรื่องดีๆออกมาเอาแต่ความดีได้ปีนี้ปีใหม่เลยได้นี่บ่เป็นปีเก่าได้นี่เอาแต่แนวดีๆเด้ อืม แม่นเลยสาธุเด้อ
อ้าว
ปักเลยครับ
ปักเลยปักเลย
ปักเลยเดือน บ่ได้ถ่ายเลยที่มันโอ้โหมันออก
วิดีโอ
หาตัดเอาเนาะ
ได้
เดี๋ยวจะล็อกให้เองครับนี่
อ้าวโชคลาภเด้อโชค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 ได้ ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้อผู้ละใบผู้ละใบ
วัน วันเสียยาย หน้าหน้าอยู่นะ
ทายไว้ทายไว้วันนี้เหรอ ทายไว้ที่หลังมือเสียแล้วเนี่ยแต่ว่าผู้ผู้เอ่ยปากมา
ไม่ไม่สิริอายุเนี่ย ชอบชอบสิริอายุเนี่ย
เอาปักปักเลยปักเลย
ก็ถ่ายถ่ายภาพนิ่งเอาไว้เนี่ยมันก็จะต้อง
เดี๋ยวไป
ครับ
แล้วไม่จะหยิบไปทำไมก่อน
เดี๋ยวถ่ายรับเลยอย่าอย่าให้อย่าให้ไอ้ไอ้ลูกลูกพวกเขา เพิ่นมาใส่ เรือนไปซอยเขาเจ้า
โอ้ย
ไปเลย เออ เออเราเราซอยอยู่
อันหยอด
ถ่ายด้วยวิดีโอด้วย
เรือน ดูว่าพ้นแล้ว
อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแบบเป็นชั้นนิดนึงตรงนี้
น้ำ
ใช่ใช่
ออกที่ละอันบ่ ออกที่ละสั่น
เอาออกทีละซ่อง
แบตเล็ด
โอ้โห
เอ้ยช่วยกันเด้อช่วยกันเด้อ
ต้องขึ้นไปอีก
ปอดขึ้นอีกปอดสองคนข้างบน
ฟอสน่าจะสูงกว่าพี่แบงค์
เออน่าจะสูงกว่า
มันจะลื่น เอาออกอันแรกแล้วก็ซองมึงข้างนั้นบ่แม่
ใช่ใช่
ซองเอา
ซ่องเอาเลยซ่องเอาเลยเอา
ตัวที่เป็นผาห่อนะ
ที่เป็นผา
ว่ามีอีกชั้นหนึ่ง
ครับใช่ครับต้องเอาตัวนี้ออก
ต้องเอาอันนั้นออกดิ
ว่าถือไว้ให้บ่ถือไว้ แต่บ่บ่
เอาลงมาก่อน
เอาลงมาข้างล่างเลยบอส เอาลงมาเลย
ได้เออตั้งก้อนก็ได้
อ่าถูกต้อง
เออ
ตัวที่ผาห่อของใหญ่
ใช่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 
แม่เราไม่ต้องห่วงหรอกทำเลย
เดี๋ยวมันจะมีอะไร
เดี๋ยวสองคนเดี๋ยวสองคนเอาไทยสองคนมาเดี๋ยวเดี๋ยว ไทยสองคนเดี๋ยวมัน
คนละสอง
อ่าอันนี้อันนี้ใช่ไหม
เอาเอา
ไปไหนเอาไหน
มามาซื่อๆเป็นพยานแล้วนะ
เออใช่
เออน่าจะให้เล่านั่นละว่างแล้วขึ้นได้บ่
เป็นได้บ่บ้างได้บ่
ถ้าว่างบ่ได้ก็ให้ลูกว่าง เออ
ถ้าว่างบ่ได้
ให้ลูกว่าง
ระวังระวังระวังตรงนี้มันเป็นปลายนี่ไม่ใช่ มองเขียนเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้
เพิ่นเรื่องนี้บ่แบ่งอยู่หั่นโอเค
โอเค
เอาให้ตรงค่ะ
อันนี้ห่อมาซื่อ
เรียงเทียมสี่เหลี่ยม
เอาเออ
พวงมาลัยใส่ก่อนเด้อแล้วจังตั้งที่อันที่สอง
พวงมาลัยข้างหลังพญไก เอาสวมไว้คืน อืม ตั้งปลายเขา อ่ายกขึ้นไปเลย เดี๋ยวเอาใส่ทึ่งเดี๋ยวเอาใส่ทึ่งอีกนะมีอีกอันนึงอันนี้อยู่ข้างๆนี่ เออเอาขึ้นให้แบ่ง โอเค เรียบร้อย เสร็จพิธี